สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงช่วง Comic Fact กันต่อดีกว่านั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับช่วงความรู้รอบโลก Comic ของเราเนี่ยก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 30 กันแล้วนะครับผม โดยในตอนที่ 30 นี้เองนะครับจะเป็นตอนพิเศษนะครับผมไหนๆก็มาถึง 30 ตอนกันแล้ว และในตอนที่ 30 นี้นะครับผมจะเป็นตอนพิเศษที่มีแต่เรื่องราวของสุดเกรียนมหาชนอย่างเดดพูลนั่นเองครับผมในวันนี้นะครับเราจะนำเรื่องต่างๆ เรื่องน่ารู้มากๆจากเดดพูลนั้นมารวมกันไว้ในเรื่องนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยเราจะขอโปรโมทช่องใหม่ของผมกันก่อนนะครับ ในตอนนี้ผมมีช่องรีวิวรถทำออกมาแล้วครับผม ซึ่งช่องนี้นะครับมีแผนในการวางทำระยะยาวครับ ในตอนนี้คลิปอาจจะออกมาแค่คลิปเดียวแต่รอก่อนเถอะครับผม อีกไม่นานจะมีคลิปใหม่ปล่อยออกมาแน่นอน และคลิปแต่ละคลิปนี้อัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับผม ลงน้อยแต่100%นะครับ ไปกด Subscribe กันได้ ชื่อช่องว่าคาโรแมนนั่นเองครับผมลองไป search ดูกันนะครับ และในวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เรามารับชมรับฟัง รวมเรื่องยอดฮิตติดอันดับของเดดพูลกันเลยดีกว่าครับผม เรื่องแรกเรามาเริ่มจาก basic กันก่อนดีกว่านะครับผมว่าเดดพูลในหนังกับใน comic นี่มันต่างกันนะครับ โดยเดดพูลในหนังนะครับผมเขาถูกทดลองเขาเลยมี healing factor มาใช่ไหมครับเขาเลยมีความสามารถเหมือนราวกับว่าเป็นอมตะนะครับผมถูกตัดแขนตัดขาก็สามารถงอกออกมาใหม่ได้ แต่ถ้าว่าเดดพูลใน comic นะครับผมเขาเป็นอมตะจริง ๆ เลยครับ แม้ว่าเขาจะมี healing factor ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าว่าเดดพูลใน comic นะครับถูกสาปโดยธานอสนั่นเองให้เขาเป็นอมตะ เรามาเริ่มลงลึกดีกว่าครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับมีตอนหนึ่งเนี่ยวีนอมมันเข้าสิงร่างของเดดพูลนะครับแต่สุดท้ายแล้วนี่เองนะครับผมวีนอมก็ต้องยอมออกจากร่างของเดดพูลเพราะว่าแบบจิตใจของเดดพูลมันบ้าเกินไป เมื่อวีนอมไปเข้าสิงเดดพูลเนี่ยวีนอมก็เลยบ้าตามนะครับผมสุดท้ายแล้ววีนอมก็เลยต้องยอมทิ้งเดดพูลไป และมันไม่ใช่แค่วีนอมหรอกครับผมมันยังยิ่งกว่านั้นอีกครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย Professor X หรือว่าชาลส์เซเวียร์นะครับได้พยายามจะอ่านใจเดดพูลแต่ถ้าว่าในตอนที่เขาอ่านไปในใจของเดดพูลนี่เอง เขาไม่สามารถอ่านเข้าไปในใจของเดดพูลได้เพราะจิตใจของเดดพูลนั้นมันสับสนอลหม่านเหลือเกินนะครับผม และสุดท้ายแล้วนี่เอง ผลก็ปรากฏออกมาว่า สมองของชาลส์เซเวียร์ตายลงเพราะการอ่านจิตใจของเดดพูลนะครับ เรื่องต่อมานะครับผมเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ ในตอนแรกเนี่ยเดดพูลนะครับผมฮีโร่ขวัญใจมหาชนของเรานะครับเขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นฮีโร่หรอกครับผมจุดมุ่งหมายของเขาในตอนแรกเนี่ยเดดพูลถูกสร้างมาเพื่อเป็นตัวร้ายนะครับแต่ด้วยความนิยมนี่เองทำให้เดดพูลนั้นสามารถกลับกลายมาเป็นฮีโร่ได้ เรื่องต่อมามาฟังเรื่องราวสุดเกรียนของเขาต่อกันดีกว่าครับผมเดดพูลนั้นสามารถอยู่บนอวกาศได้โดยที่เขาไม่ต้องหายใจไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่าเขาเป็นอมตะอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ในตอนที่เดดพูลไปอวกาศเนี่ยเดดพูลมักจะใส่ชุดอวกาศเสมอ เหตุผลที่เดดพูลว่าเดดพูลอยากใส่เนี่ยเดดพูลก็เลยบอกว่ามันเท่ดีก็เลยอยากใส่ ยังไม่จบนะครับผมมันยังมีเรื่องเกรียนกว่านี้อีกเดดพูลนั้นเคยฆ่าชายคนหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบ Star Wars ภาค 1 2 3 มากกว่า 4 5 6 นะครับเดดพูลฟังแล้วไม่พอใจเนี่ยหยิบปืนมายิงหัวแตกเลย เรื่องต่อมามาฟังเรื่องของเดดพูลกับคู่หูของเขาบ้างดีกว่าครับผมเดดพูลกับสไปเดอร์แมนนะครับอย่างที่เราเห็นกันในทั้งสองคนนี้มีชุดที่คล้ายคลึงกันมากๆนะครับผมลักษณะการตัดเย็บต่างๆนี่แทบจะเหมือนกันเลย และในครั้งแรกที่เดดพูลได้เจอกับสไปเดอร์แมนนะครับผมสไปเดอร์แมนก็งงนะครับว่าเดดพูลคือใคร เดดพูลก็เลยแกบอกไปว่าเนี่ยเขาเนี่ยคือสไปเดอร์แมนจากอนาคตนั่นเองฉันมาจากอนาคตเพื่อมาหานายโอ้โหเกรียนไปไหนครับไอ้สไปเดอร์แมนก็ดันเชื่อด้วยนะตอนแรกเรื่องต่อมานะครับผมเดาได้เลยว่าท่านผู้ชมนั้นคงต้องงงแน่นอนกับเรื่องนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าชื่อแรกของเดดพูลคืออะไรในตอนแรกนะครับผมสำนักพิมพ์มาเวลเนี่ยได้ตั้งชื่อเดดพูลว่ากัปตันแคนาดานั่นเองแต่ฟังดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นชื่อของตัวละครสุดเกรียนได้นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเดดพูลนั่นเองและเรื่องต่อมานะครับผมต้องบอกเลยว่าท่านผู้ชมนั้นคงจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนแน่ๆเรื่องราวนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวสุดงงของเดดพูลครับคือเดดพูลเนี่ยเคยต่อสู้กับโลกินะครับผมแล้วโลกิเนี่ยก็ได้สาปเดดพูลนะครับโดยโลกินั้นสาปเดดพูลให้หน้าตาเหมือนกับทอมครูซนะครับผมจากหน้าตาเละๆเนี่ยกลายเป็นสุดหล่อขึ้นมาเลยแต่เดดพูลก็ไม่พอใจนะครับผมหาทางจนกลับมามีหน้าเละเหมือนเดิมจนได้ซึ่งแบบผมก็งงนะครับผมการสาปให้หน้าเหมือนทอมครูซเนี่ยมันเป็นคำสาปยังไงวะเป็นกูกูจะไม่มีวันถอดคำสาปนั้นเลยเรื่องต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของหนังเดดพูลกันบ้างดีกว่าครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าหนังเดดพูลเนี่ยเป็นหนังของมาเวลที่ใช้เวลาถ่ายทำสั้นที่สุดเลยโดยใช้เวลาถ่ายทำเพียง 48 วันเท่านั้นหรือว่าเดือนกว่าๆนั่นเองและการแต่งหน้าของไรอันเรโนนะครับผมเปลี่ยนจากสุดหล่อเทพบุตรเนี่ยให้กลายเป็นสุดเละนะครับผมใช้เวลาแต่งหน้าถึง 8 ชั่วโมงนะครับกว่าจะมีหน้าเละแบบนั้นได้นานมากๆเลยไอคนแต่งหน้านี่คงเบื่อไอคนนั่งโดนแต่งก็คงนั่งจนหลับแล้วหลับอีกเมื่อไหร่มึงจะแต่งเสร็จสักทีและเมื่อไรอันแสดงบทนี้นะครับผมเขาก็เกรียนตามบทนะครับโดยไรอันเรโนเนี่ยเคยขโมยชุดของเดดพูลออกจากกองถ่ายด้วยครับผมทำอะไรเกรียนๆแบบเดดพูลเต็มไปหมดเลยในช่วงที่ถ่ายเดดพูลเนี่ยครับเรียกได้ว่าเหมือนกับตัวละครที่แสดงเป๊ะๆเลยและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวรวมเด็ดๆของเดดพูลที่ผมหามาให้อาจจะไม่ครบทุกอันนะครับผมแล้วก็อาจจะมีซ้ำบ้างแต่อันนี้จะเป็นเรื่องราวรวมที่เป็นแต่เดดพูลเท่านั้นเลยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยนะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนขอให้มีความสุขกับการรับชม Comic World นะครับบ๊ายบาย